นะครับเดี๋ยวเราจะมาแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวนะครับกรณีที่ a เท่ากับหนึ่งคำว่าดีกรีสองตัวแปรเดียวเนี่ยนะครับมันหมายถึงว่าดีกรีที่สูงสุดของแต่ละข้อเนี่ย จะสูงสุดแค่สองนะก็คือยกกำลังนั่นแหละนะครับมันยกกำลังสูงสุดแค่สองนะครับตัวแปรเดียวนะครับนั่นก็คือในแต่ละข้อเนี่ยก็มีตัวตัวแปรเดียวนะครับอย่างเช่นข้อที่ครูมาเนี่ยก็จะมีหนึ่ง สองใช่ไหมเป็นตัว x นะครับไม่มี y มาเกี่ยวข้องแล้วถ้า y ก็ y เลย ถ้า r ก็ r เลยถ้า x ก็ x เลยอย่างเงี้ยนะครับเขาจะเรียกว่าตัวแปรเดียวเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็จะมาแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวนะครับในกรณีที่ a เท่ากับหนึ่งด้วยนะครับคือพหุนามเนี่ยนะครับมันจะ อยู่ในรูปทั่วไปนะครับที่ เป็นแบบนี้นะครับ ax ยกกำลังสองบวก bx เนาะแล้วก็บวก c นะครับคำว่าในกรณีที่ a เท่ากับหนึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับหมายถึง a ตรงเนี้ยมันกลายเป็นเลขหนึ่งครับพอมันกลายเป็นเลขหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่มีเลขข้างหน้าสังเกตไหมว่าตรงหน้า x จะไม่มีตัวเลขเลย นะครับถ้าเกิดว่ามีตัวเลขข้างหน้า x เนี่ยก็จะเป็นในอีกวิธีหนึ่งไปนะครับแต่วันนี้เราเอา x เอ้ยเราเอา a ที่เป็นหนึ่งก่อนนะครับมามาเริ่มต้นกันเลยนะครับข้อหนึ่ง x ยกกำลังสองบวก เก้า x บวก ยี่สิบนะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับมันจะมีสูตรอยู่ในการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวกรณีที่ a เท่ากับหนึ่งนะครับนั่นก็คือคูณกันได้พจน์หลัง บวกกันต้องได้พจน์กลางนะครับ คูณกันได้พจน์หลังบวกกันได้พจน์กลางอันนี้จะจดเอาก็ได้นะครับหรือว่าจะจำเอาก็ได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวลองพาทำเลยนะครับอ่ะไปดูก่อนพจน์หลังนะครับอันนี้ พจน์หลังเนี่ยนะครับคือพจน์ที่ไม่ไม่ติดตัวแปรนะครับเป็นค่าคงตัวนะครับอย่างเช่นยี่สิบเนี่ยนะครับคือพจน์หลังเนาะเราก็มาดูว่ายี่สิบนะครับอะไรคูณกันบ้างได้ยี่สิบเนาะที่เรารู้จักนะครับเอาจำนวนเต็มนะครับอย่างเช่น ง่ายๆเลยยี่สิบกับหนึ่งเนาะยี่สิบคูณหนึ่ง หนึ่งคูณยี่สิบก็ได้นะครับ กรณีที่สอง ห้า สี่ เอ้ห้า สี่ ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบก็รวมเป็นกรณีเดียวกันเลยนะสี่ ห้า ห้า สี่มีอะไรอีกไหม สิบกับสองเนาะสิบกับสอง ตรงนี้นะครับนักเรียนก็จะต้องมีพื้นฐานการคูณนะ อ่าอย่างง่ายก็คือต้องต้องท่องสูตรคูณตั้งแต่แม่สองถึงแม่สิบสองเนี่ยต้องให้ได้ นะครับถึงจะทำแยกตัวประกอบแบบนี้ได้นะครับใครที่ไม่ได้ก็ฝึกเอานะครับหัดเอาเนาะเราเคยท่องมาตั้งแต่ประถมแล้วนะครับโอเคนะครับเรามีทั้งหมดอยู่สามกรณีเนาะที่คูณกันได้ยี่สิบนะครับคูณกันได้พจน์หลังจากนั้นครับให้มาดูว่าอันไหนเนี่ยมันสามารถรวมกันแล้วนะครับ บวกกันแล้วมันจะได้เก้าบ้าง เออไปดูที่ยี่สิบก่อนเนาะ ยี่สิบกับหนึ่ง อืม มากบวกกันได้มากสุดก็ยี่สิบเอ็ดเนาะเอามาลบกันด่ะนะครับเอาถ้าเอามาลบกันก็ได้สิบเก้าเพราะฉะนั้นอันนี้ตัดออกสิบกับสองทีนี้ สิบบวกกันก็ได้สิบสองเนาะเอามาลบกันก็ได้แค่แปดเพราะฉะนั้นไม่มีทางได้เก้าแน่นอนเพราะฉะนั้นกรณีที่ผ่านนั่นคือห้ากับสี่นั่นเองนะครับบวกกันได้เก้านะครับโอเคเมื่อเราได้กรณีแล้วนะครับจัดไปครับ เขียนสองวงเล็บไว้รอแบบนี้ นะครับจากนั้นเติม x ไว้รอเลยสองตัวนะครับด้านหน้าจากนั้นเอากรณีที่ผ่านเงื่อนไขเมื่อกี้นะครับนี่เอามาเลยห้ากับสี่ นักเรียนจะวางสี่กับห้าก็ได้นะห้ากับสี่ก็ได้เหมือนกัน ครับเมื่อเราได้กรณีเสร็จแล้วนะครับเอามาวางใส่วงเล็บเสร็จแล้วต่อไปนะครับเราต้องการให้มันกลายเป็นบวกเก้าเนาะรวมกันแล้วได้บวกเก้านะครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์เนี่ยเครื่องหมายเนี่ยนะครับมันก็ต้องเป็นบวกทั้งสองนี่บวกสี่กับบวกบวกสี่กับบวกห้านะครับก็รวมกันได้เก้านั่นเอง เนาะโอเคแค่นี้ก็เสร็จนะครับอ่ะต่อไปข้อที่สองนะทำ step เดิมเลยนะครับข้อแรกเนี่ยถ้าใครยังไม่เข้าใจไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับหรือว่าอาจจะลืมไปแล้วมาเจอเนี้ยมันอาจจะงงกันได้นะครับไม่เป็นไรเราต้องไปดูข้อที่สอง เอามาดูครับทีนี้ สี่สิบ อะไรบ้างครับที่คูณกันได้สี่สิบเอาเป็นจำนวนเต็มนะครับก็ง่ายๆเลยอ่ะสี่สิบกับหนึ่งก่อนแล้วกัน สี่สิบกับหนึ่ง ยี่สิบกับสองไงอ่าใช่ไหมมีอะไรอีก แปดห้าอ่าแปดห้าแปดห้าสี่สิบเนาะอ่ะนะครับทั้งหมดสามกรณีทีนี้มาเช็คไปทีละกรณีนะครับว่ากรณีไหนจะผ่านเนาะเราต้องการที่จะคูณกันได้สี่สิบนะครับคูณกันแล้วได้สี่สิบนี่มีสามกรณีแล้วนะครับแต่ต้องบวกกันแล้วต้องได้สิบสาม สี่สิบกับหนึ่ง สี่สิบบวกหนึ่งก็ได้สิบเอ็ด สี่สิบลบหนึ่งก็ได้สามสิบเก้าเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่น่าได้ครับต่อไปยี่สิบกับสอง ยี่สิบบวกสองก็เป็นยี่สิบสองเนาะยี่สิบลบสองก็ได้สิบ สิบแปด ไม่ได้เราต้องการสิบสามครับเนี่ย ต่อไปครับแปดกับห้าบวกกันได้เท่าไหร่สิบสามอืม แสดงว่ากรณีนี้ผ่าน ครับเป๊ะเลยสิบสามนะครับโอเคกรณีนี้ผ่านใช่ไหมใส่สองวงเล็บไว้รอครับ จากนั้นเติม x ด้านหน้า นะครับจากนั้นเอากรณีที่ผ่านเงื่อนไขมาครับแปดกับห้า ปึ๊บแบบนี้ ต่อไปนะขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องเติมเครื่องหมายนะครับเพื่อที่จะทำการรวมกันแล้วมันต้องได้ลบสิบสามนะครับการที่เราจะทำให้มันได้ลบสิบสามเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องเติมเครื่องหมายลบกับลบ นะครับ ลบแปดบวกกับลบห้าก็จะได้เป็นลบสิบสาม นะครับสมมุติถ้า เป็นบวกแปดล่ะบวกแปดกับลบห้าบวกแปดลบห้ามันก็จะได้เป็นบวกสามเนาะแต่เราต้องการลบสิบสามเนาะเพราะฉะนั้นไม่ได้อ่ะไหนลองใส่บวกตรงเลขห้าดูสิ ถ้าบวกตัวเลขห้ามันก็จะกลายเป็นลบสามก็ไม่ได้ครับเราต้องการลบสิบสามเนาะเพราะฉะนั้นทั้งสองเครื่องหมายตรงนี้นะครับทั้งสองตัวมันก็จะต้องเป็นลบ นะครับก็เสร็จแล้วเนาะต่อไปครับข้อที่สามข้อสุดท้ายสิบ สิบนะครับอะไรบ้างคูณกันได้สิบง่ายๆเลยอันนี้เลขสิบง่ายๆครับเดี๋ยวลองมาที่ สิบกับหนึ่ง สิบกับหนึ่ง สองกับห้านี่ มีอีกไหม ไม่มีเมื่อเราได้กรณีมาแล้วนะสองกรณีเราก็ต้องมาเช็คว่า กรณีไหนนะครับที่จะทำการบวกกันแล้วได้สามโอเคเนาะมาครับ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด สิบลบหนึ่งได้เก้า ไม่ผ่าน สองบวกห้าได้เจ็ดแต่สองลบห้าเอ้ยได้สามพอดีนี่นะเพราะฉะนั้นกรณีนี้ผ่านนะเอากรณีนี้มานะครับ จากนั้นก็เติม x ไว้ทั้งสองตัว เอากรณีที่ผ่านมาครับสองกับห้า จากนั้นครับเราก็จะมาดูการเติมเครื่องหมายตรงนี้เราต้องการให้มันได้ลบสาม เนาะให้มันได้ลบสาม อืมเอาอะไรดีอะ ใส่ลบลบได้ไหมถ้าเกิดว่าใส่ลบลบเนี่ยมันก็จะเป็นลบเจ็ดเนาะ ถ้าใส่ ให้สองเป็นบวกอ่ะ สองลบห้านะครับบวกสองกับลบห้าลบเยอะกว่าเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นลบสามพอดีนะครับเพราะฉะนั้นรูปนี้แหละนะมันจะแยกได้เป็นรูปนี้นั่นเอง นะครับโอเคนะครับและนี่คือทั้งสามข้อนะครับแต่นักเรียนก็ต้องระวังนิดนึงเนาะการแยกตัวประกอบเนี่ยเมื่อนักเรียนแยกเสร็จครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองเช็คคำตอบดู ทุกครั้งก็ได้นะครับว่านักเรียนคูณกันแล้ว มันได้ตัวหลังจริงไหมบวกกันแล้วเนี่ยมันได้ตัวกลางจริงไหมแล้วก็เช็คที่ตัวเลขนะครับอย่างเช่นห้ากับสี่ ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบ ถูกต้องไหมถูกต้องนะครับแล้วก็ห้าบวกสี่ก็ได้เป็นเก้าถูกต้อง นะครับมาดูตัวนี้ทีนี้ ลบแปดคูณกับลบห้าอ่าลบคูณลบเป็นบวกเนาะนะครับลบแปดคูณลบห้ามันก็ได้เป็น
บวกสี่สิบ
นะครับแล้วก็ลบแปด อ่าลบแปดบวกกับลบห้าก็ได้ลบสิบสามถูกต้องนะครับและสุดท้ายคือ บวกสองคูณกับลบห้าก็เป็นลบสิบถูกต้องเนาะแล้วก็ ลบอ่าแล้วก็สองบวกกับลบห้าก็ได้เป็นลบสามถูกต้องนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะแยกไม่ได้ถ้าเรียนไปเจอจุดที่แยกไม่ได้สมมติอ่ะ สามจุดหนึ่งนะ นะครับ x ยกกำลังสองลบ สาม x บวกสิบเนี่ยนะครับสมมุติตรงนี้มันเปลี่ยนเครื่องหมายจากลบกลายเป็นบวกเนี่ยเมื่อกี้ครูสอนบอกว่า สิบเกิดจากอะไรคูณกันใช่ไหมมีสิบกับหนึ่ง สองกับห้าเพราะฉะนั้นกรณีที่ผ่านมันก็คือกรณีที่สองกับห้าเนาะนักเรียนใส่สองวงเล็บแบบที่ครูบอกเมื่อกี้เลยแล้วเติม x ไว้รอเติม x ไว้รอจากนั้นนักเรียนใส่สองกับห้านักเรียนต้องการให้สองกับห้าบวกกันแล้วได้ลบสามนักเรียนก็เลยใส่ลบตรงห้าและใส่บวกตรงสอง นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยคำตอบเนี่ยของทั้งสองก้อนเนี้ยมันเหมือนกันเลยนะนั่นคือ x บวกสองกับ x ลบห้าแต่โจทย์นักเรียนดูโจทย์สิ โจทย์ตรงนี้มันเป็น x กำลังสองลบ สาม x ลบสิบเนาะแต่ตรงเนี้ยมันกลายเป็น x กำลังสองลบ สาม x แต่บวกสิบ ต่างกันตรงลบสิบกับบวกสิบตรงเนี้ยนะแต่ว่าคำตอบออกมาได้เหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเช็คคำตอบตรงนี้นักเรียนมันมันก็จะช่วยนักเรียน นะครับนักเรียนต้องเช็คว่าสองคูณกับลบห้าเนี่ย มันได้พจน์หลังจริงไหมสองคูณกับลบห้ามันได้ลบสิบนะครับแต่โจทย์ตรงเนี้ยมันเป็นบวกสิบเนาะ ซึ่งมันผิด นะครับตรงเนี้ยมันแปลว่าข้อเนี้ยมันแยกไม่ได้ นะมันแยกไม่ได้ในตอนนี้ครับเมื่อนักเรียนเรียนในระดับที่สูงขึ้นไปนี่มันก็อาจจะแยกได้เนาะโอเคนะครับและนี่ก็คือการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองตัวแปรเดียวกรณีที่ a เท่ากับหนึ่งครับทีนี้ เดี๋ยวครูลองให้พวกเราไปลองทำกันบ้างดีกว่า x ยกกำลังสองลบ หก x นะครับลบสิบหก ลองทำดูนะนักเรียนก็ไปดูว่าอะไรคูณกันเนี่ยนะครับอะไรคูณกันได้สิบหกบ้างเนาะมีอะไรบ้าง สี่ สี่ไหมใบให้เนาะ สี่ สี่ไหม อ่าสิบหก หนึ่งไหม อ่าแปด สองไหม นะครับนักเรียนลองดูว่ากรณีไหนเนี่ยจะผ่าน นะครับเมื่อกรณีไหนกรณีหนึ่งผ่านเสร็จปุ๊บนักเรียนตั้งสองวงเล็บไว้รอ เติม x ไว้รอครับ สมมุตินะสมมุติอ่ะสมมติกรณีอันนี้ผ่าน สี่ สี่ นักเรียนก็มาตั้ง สี่ สี่ นักเรียนก็มาใส่เครื่องหมายทีนี้ต้องการให้มันเป็นลบหกได้ไหมอะไรยังไงเนาะอ่ะลองเอาไปแยกกันดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าแยกได้เดี๋ยวลองตอบมาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ